สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว ชัดเจนแล้ว คนละครึ่งเฟส3กลุ่มแอปเป๋าตัง กระทรวงการคลัง เผยสามารถเลือกลงทะเบียน บนเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ได้อีกทางหนึ่ง วันที่ 12 มิถุนายน จากกรณีที่คนละครึ่งเฟส 3 ยังมีประชาชนหลายคน มีข้อสงสัย กรณีของกลุ่มแอปเป๋าตัง ที่เคยลงทะเบียน คนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 ต้องกดยืนยันรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 3 ที่แอปเป๋าตัง เพื่อรับสิทธิ์เงินเยียวยาคนละครึ่ง จำนวน 3,000 บาท ช่องทางเดียวหรือไม่นั้น เรื่องนี้มีความชัดเจนแล้ว เมื่อนางสาวกุลยา ตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์โครงการของรัฐ อาทิ ชิมช็อปใช้ เราเที่ยวด้วยกัน คนละครึ่ง เราชนะม.33 เรารักกัน เป็นต้น หรือที่เคยใช้บริการ กระเป๋าตังสุขภาพ หรือ Wallet สบม.สามารถลงทะเบียนผ่าน แอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งเป็นการยืนยันเข้าร่วมโครงการ หรือจะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ก็ได้ สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการดังกล่าวข้างต้น สามารถลงทะเบียนผ่าน เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com หากพี่น้องคนไหนไม่มีมือถือ หรือต้องการเปลี่ยนมือถือ สามารถติดต่อสอบถามราคามือถือ มีราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่น ผมจะทิ้งไลน์ ID ไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผม เอาละครับมาเข้าเนื้อหาข่าวต่อกันดีกว่า คนละครึ่งเฟส 3 จะเปิดให้ประชาชน ผู้สนใจลงทะเบียนวันแรก ในวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป ได้รับสิทธิ์ภาครัฐ ร่วมจ่าย50%สำหรับค่าอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไป และค่าบริการ วงเล็บ นวด สปา ทำผม ทำเล็บ ค่าเดินทาง โดยบริการขนส่งสาธารณะ หรือขนส่ง มวลชนสาธารณะ ยกเว้นฉลากกินแบ่ง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ วงเงินค่าใช้จ่ายไม่เกิน 150 บาทต่อคนต่อวัน หรือไม่เกิน 1,500 บาทต่อคน ต่องวดนะครับผม เติมเงินในรอบแรก 1 กรกฎาคม ในแต่ละรอบ รอบแรกตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 30 กันยายน 2514 รอบที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2514 หรือไม่เกิน 33,000 บาทต่อคน ตลอดระยะเวลาโครงการ คุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์ ประชาชน สัญชาติไทย ที่มีบัตรประจำตัวประชาชน อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือไม่ ใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งเฟส 3 ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2514 เป็นต้นไป เวลา 06.0 น. ถึง 22.0 น. จนกว่าจะครบจำนวนไม่เกิน 31 ล้านคน หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้ง ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ลงข้างล่างได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ